ตั้งคอยนะครับวันนี้ครับ ว่ากระดาษอะไรก็ได้นะครับตัดมาแล้วก็ ติ๊บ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 แล้วแล้วก็อัน ไม่ได้อีกฝั่งนี้ก็ มากับเครื่องนี้นะครับรอบก่อนนะครับไฟไม่ออกคอย แล้วก็หาคอยมาเปลี่ยนใหม่ครับ คอยตัวใหม่นะครับเครื่องนี้ครับ เปลี่ยนคอยใหม่ครับนี่ครับวิธีตั้งคอยนะครับ เราก็จะพามาตั้งคอยนะครับวันนี้ครับ ติดใส่เลยครับ หากระดาษนะครับนี่ครับ กระดาษ กล่องหัวเทียนหรือว่ากระดาษอะไรก็ได้นะครับตัดมาแล้วก็ มาแปะใส่นะครับกับตัวนี้ให้มันดูดกันกับแม่เหล็กเลยนะครับ ปั๊บ ขันน็อตล็อกเลยครับ เพราะว่าระยะห่างเราก็ใช้กระดาษนะครับเป็นเป็นที่กั้นนะครับ หาน็อต น็อตล็อกนะครับ ล็อกให้แน่นเลยนะครับ พอล็อกเสร็จแล้วก็ดึงกระดาษออก ดึงกระดาษออกนะครับเรียบร้อย ระยะมันก็จะพอดีครับ คราวนี้เราก็มาลองไฟว่ามันจะมีไหม เดี๋ยวประกอบเขาก่อนนะครับ เดี๋ยวประกอบที่สตาร์ทเขาก่อน อ๋อสตาร์ทเข้าเรียบร้อยแล้วก็ลองไฟดูนะครับคราวนี้ ว่ามันจะมีไฟไหม ไฟมาอยู่นะครับมีไฟมาแล้ว ติ๊บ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 แล้วแล้วก็ เอาหัวเทียนเข้าดูครับ เทียนเข้าครับ นี่ก็เข้าเหมือนเดิมนะครับ น้ำมันหยอดครับ ดูนะครับว่ามันจะติดไหม เก็บไว้นะครับสายสวิตช์ยังไม่ได้ใส่นะครับ สตาร์ทดูก่อน พอประกอบคอยใหม่เข้าไปปุ๊บดึงดูติดทีเดียวเลยนะครับตัวนี้ก็คือว่าผ่านแล้วครับคราวนี้ สรุปแล้วเครื่องนี้ก็คอยเสียนะครับ พอมันติดอย่างนี้แล้วปุ๊บเราก็แสดงว่าส่วนนี้ก็ดีแล้วแล้วก็ มา โฟกัสที่คาบูซะล้างคาบูซะเพราะว่าคาบูไม่ได้เสียดอกรอบก่อนแต่ว่าต้องล้างให้สะอาดซะ นะครับ แล้วก็มาล้างคาบูกับเครื่องนี้นะครับ ล้างทำความสะอาดข้างนอกก่อน ได้รื้อแล้วก็ล้างซะ เพราะว่าเครื่องนี้เป็นเครื่องเก่านะครับ ล้างข้างนอกแล้วก็เป่าฝุ่นข้างในเป่า รูข้างใน พอติดตั้งคอยเข้าไปก็สตาร์ทติดเลยนะครับเครื่องนี้ เราก็เป่าลมทำความสะอาดนะครับ แล้วก็รื้อเลยครับคาบู ดูว่ามี เศษไม้เศษอะไรไหมครับขี้มือขี้เลื่อยขี้อะไรนะครับขึ้นมาตัน ผ้าปั๊มดูยังดีไหมถ้าไม่ดีก็เปลี่ยนนะครับ อันนี้ก็ใช้ได้อยู่ ยังไม่ขาด ยังไม่ขาดใช้ได้ กดดูเข็มน้ำมัน ใช้ได้ น้ำมันเข้าแล้วก็เป่า เป่าทุกรูขุมขน เรียบร้อยเราก็ประกอบกลับนะครับ ดูตัวนี้ ก็ใส่ฝั่งนี้ มันจะได้เข้าล็อกมัน สองข้างมีล็อกอยู่ แล้วก็ประกบเข้าไปนะครับ แล้วก็ประกบเข้าไป เรียบร้อยครับฝั่งหนึ่งครับอีกฝั่งนี้ก็ ใส่ผ้าปั๊มเข้าไปครับ แต่คาบูตัวนี้ยังดีอยู่นะครับคอยมันเสียนะครับแต่ว่าได้ออกแล้วก็ล้างครับทำความสะอาดซะ เพื่อที่จะได้ใช้งานให้คล่องๆกว่าเดิม เรียบร้อย แล้วก็ ประกอบเข้านะครับคราวนี้ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ประกอบเข้าเครื่อง เรียบร้อย คราวนี้เราก็ปิดน้ำมันเข้า ปิดฝาเข้าให้มันแน่น เช็คดูน้ำมันว่าน้ำมันไหลไหม มันยังมี เกือบหมด น้ำมันขึ้นมาละไหลละ เรียบร้อย เราก็ลองเครื่องนะครับคราวนี้ก็ ปิดแล้วก็ลองเครื่องว่ามันจะติดไหม นี่ก็ กดตัวนี้ลงแล้วก็เอาตีนล็อกขึ้นมา น้ำมันหยอดก่อนครับนิดหนึ่งครับ ไม่ต้องหยอดเยอะครับหยอดนิดนึง ขี้เกียจชกก็น้ำมันล่อเลย ก็ปรับ วิธีปรับแล้วก็ หมุนเข้าให้สุด มันจะวูบ เนี่ยมันวูบพอหมุนเข้าสุดมันวูบปุ๊บ แล้วก็คลายออกมาพอเราคลายออกมาเครื่องมันวูบปุ๊บ เราก็หมุนเข้าใหม่เอาตรงกลางที่เครื่องมันเร่งนะครับวิธีตั้งปรับนี่นะครับปรับน้ำมัน เรียบร้อยนะครับติดเครื่องเดินเบานิ่งเงียบเรียบร้อยส่งงานได้ครับจบข่าวครับสรุปแล้วเครื่องนี้ คอยเสียนะครับเปลี่ยนคอยใหม่ก็ใช้ได้ครับเดี๋ยวผมจะประกอบเข้าที่เดิมนะครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินนะครับ